น้อยไอก็ไม่ไอนะครับ หมอก็ให้ยามา ให้ยาอะไร ทานฟาวิลาเวียหรือว่าอะไรมันกินสามวัน ตรวจก็ไม่เจอเชื้อแหละนะฮะแต่ว่าผมก็เก็บกักตัวเองสิบสิบกว่าวันนะ เพื่อไม่ให้ไปแพร่ไปที่คนอื่นนะครับ ก็เป็นห่วงกลัวจะไปติดหลานแต่ก็ดีครับโชคดีไม่มีใครติดสักคนหนึ่งนะฮะไม่มีใครติดเลยนะครับ ก็มีทอไหมอ่ะให้ขี่คอคุณปู่อยู่เรื่อยเราก็เป็นห่วงกลัวจะติดหลานแล้วแย่เลย นะฮะ
อ่อนเพลีย
ไม่น่าเป็นได้ นะครับเพราะว่าก็ไม่ได้ไปใกล้ชิดอะไรนะครับ แต่มันมาจากวัคซีนหรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะทำให้ ทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรง อันนี้ต้องระวังเลยนะครับ โควิดก็ไปเจอคุณหมอที่งานแต่งงานก็บอกโอ้โหตอนนี้ระบาดเยอะเลย นอนโรงพยาบาลหลายหมื่นคนเลย นะครับแต่รัฐบาลเขาคงไม่ได้ห่วงแล้วมั้งครับมามันไม่แรงไม่ตายเหมือนเก่ามั้งครับมาก็เลยไม่ได้ออกมาเตือนกันนะครับ ก็ต้องระมัดระวังนะครับต้องระมัดระวังผมไปไหนก็ไม่เห็นใครใส่แมสเลย ผมก็ใส่อยู่คนเดียว มา เออนี่ยังใส่หนูนี่ยังใส่เนี่ยมาเนี่ยนะเออใส่นี่ไม่ใช่กลัวโควิดกลัวคนจำหน้าได้เนี่ยเออ
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
<laughs> ก็เนี่ยเป็นครั้งที่สองนะครับ ปีที่แล้วก็ จัดงานวันเกิดที่ ไร่องุ่นเนี่ย พวกสสเขารวมตัวกันจัดให้ผม ก็คนเยอะคนนั้นมาคนนี้มาก็เจอ กลับจากงานก็หนาวสั่นแบบนี้ครับ ก็เท่าว่าปีหนึ่งป่วยทีหนึ่ง ไปเอาเงินบำรุงหมอไป <laughs> มาเงินบำรุงหมอปีหนึ่งป่วยป่วยที ครบมาเกือบจะสิบสองเดือนก็ ดันมาป่วยดันมาป่วยอีกนะครับนอกนั้นก็ไม่ได้ป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรพยายามออกกำลังกายนะฮะมา
แล้วทุนเดิมฉันฉีดกี่เข็มนะทุนเดิมอ่ะทุนเดิมฉีดกี่เข็มนะ
อะไรนะฮะ สี่เข็ม
โอ้เห็นไหมฉีดมาก
เขาบังคับฉีดฮะคือผมตอนนั้นเป็นกรรมการคณะปฏิรูปไอ้กระบวนการยุติธรรมต้องไปประชุมกับผู้ใหญ่เขาก็บังคับฉีด
คือมันบางทีก็มากไปน้อยไปมันก็มีส่วนนะ
คุณหมอ เขาให้ฉีดสี่ครับมา
ที่สอง ยังรอดอยู่
แล้วก็ ไม่รู้ประเทศไทยเราเป็นอะไรนะตอนที่โควิดเริ่มระบาดใหม่ๆเนี่ยนะครับ ผมเองเนี่ยกระเสือกกระสนหวังที่จะ หาวัคซีนที่จะมาฉีด ทั้งทั้งที่ผมเป็นกรรมการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมตามที่เขาเรียก สิบเจ็ดอรหันต์อะไรนะ
อ๋อ
ผมมีท่านผู้ว่าอัศวินเป็นผู้ว่ากทมนะครับ
ใช่
มีท่านอนุทินเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ถือว่ารู้จักคนผู้หลักผู้ใหญ่ ผมก็ติดต่อไปที่ท่านโสพลพิสุทธิวงศ์รองผู้ว่ากทมว่าขอวัคซีนให้ผมสักเข็มยังไม่มีปัญญาเลย ก็ต้องรอคิวนะครับรอคิวกันอะไรกันนะครับตอนนั้นก็ ฉีดเพื่อเอาใบไปให้เขาดูก่อนเข้าประชุมว่าฉีดเข็มที่หนึ่งแล้วเข็มที่สองแล้วอะไรแล้วก็รอไปตามคิวนะคนไทยก็อย่างเงี้ยนะฮะ และไอ้ยาทานฟาวิลาเวียอะไรเนี่ย เราก็หาซื้อไม่ได้เมื่อก่อนเนี่ย ลูกหลานต้องไปหาซื้อประเทศลาวอ่ะ
ใช่ไหม
ต้องไปซื้อประเทศลาวมานะฮะได้มาสักสิบกระปุกมั้งครับฝากคนลาวซื้อเข้ามาอะไรเข้ามา เขาเอามาขายเอากำไรด้วยป่ะไม่รู้นะแต่ผมอ่านแล้วมันเป็นภาษาลาวเนี่ยมันน่าจะมาจากประเทศลาวนะมา คนไทย นะครับขอบคุณ เอฟ ซี นะครับกรุณาส่งดอกกุหลาบส่งของขวัญให้นะครับมา วันนี้ เป็นวัน เมื่อเช้าลูกชายส่งข่าวมาว่าเป็นวันครบรอบ ครบรอบไม่ใช่ครบรอบวันเกิดใครครบรอบเจ้าของร้านทองที่ยิงคนร้ายโดนคนร้ายสี่คนบุกเข้าไปปล้น บุกเข้าไปปล้นทอง ที่ แม่สอดมั้งที่แม่สอดจังหวัดตากนะฮะ แล้วเจ้าของร้านทองใช้ปืนลูกซองห้านัดยิงคนร้ายเจ็บ ผมเคยให้สัมภาษณ์ไปตอนเกิดเหตุใหม่ๆว่า ตอนนั้นจอนนี่มือปราบมาสัมภาษณ์ผมนะฮะ บอกถ้าเป็นเรวัชนะผมยิงตายหาหมดแหละไอ้สี่คนน่ะ แล้วท่านไม่ต้องกลัวติดคุกหรอก กระบวนการยุติธรรมเนี่ยเห็นใจผู้เสียหายแต่ไม่ใช่ผู้เสียหายล้มลงกับถนนแล้วแล้วก็ไปยิงซ้ำเขานะคือคนร้ายเนี่ยใช้อาวุธปืนออโตเมติกขนาดจุดสามแปดศูนย์ใส่ท่อเก็บเสียงด้วยใส่ท่อเก็บเสียง เข้ามาถึงก็ยิงก็จบเลย แล้วก็ชาร์จเข้ามาในร้านทอง เจ้าของร้านทองเขาก็ตกใจ นะครับถามลูกน้องลูกน้องอยู่ตรงไหนเขาก็หนีหลบเข้าไปหลังร้านเจ้าของก็ไปคว้าปืนลูกซองห้านัดเจ้าของเป็นนักยิงปืนด้วย
โอ้
เขาก็ไปเอาปืนลูกซองห้านัด เบนนาลี ซึ่งเป็นปืนดีมากลูกซองห้านัดนะ แต่เขาดังใส่ลูกเจ็ดสิบเมตรเข้าไว้ คำว่า คือลูกซองเนี่ยมันมีกระสุนใช้ยิงกระสุนได้หลายแบบนะครับ แบบที่ชาวบ้านในประเทศไทยทั่วไปนิยมใช้กันก็คือหนึ่งลูกโดด ต้มเข้าไปจะมีลูกโดดเม็ดเดียวเท่าหัวแม่โป้เนี่ยนะฮะ อันนี้สำหรับยิงสัตว์ใหญ่ยิงกระทิงยิงช้าง ยิงคนก็รูโบเท่ากำปั้นเลยนะครับ แต่ว่าชาวบ้านจริงๆเนี่ยจะใช้เม็ดตะกั่วกลมๆอ่ะ แปดเม็ดเรียกลูก แอล จี หรือถ้ามีในหนึ่งนัดเนี่ยมีเก้าเม็ดก็เรียกลูก เอส จี นะครับแล้วก็ย่อยลงมาเนี่ยหนึ่งนัดเนี่ยมีเจ็ดสิบเม็ด นะครับเขาไว้ยิงนกกันอะไรกันนะครับเจ้าของร้านทองเนี่ยใส่ลูกชนิดเจ็ดสิบเม็ดเข้าไว้สองนัดนะฮะ ยิงขู่ขึ้นฟ้าไปนัดคนร้ายก็ถอยวิ่งหนีไปเจ้าของก็ถืออาวุธปืนไล่ตามมา ไล่ตามมาแล้วยิงใส่คนร้ายไปอีกนัดเข้าที่โคนขาคนร้ายก็ทรุดนะครับเจ้าของเขาก็ไม่ได้วิ่งไปซ้ำยิงให้ตายนะครับ ตอนนั้นกระแสสังคมก็ออกมาว่าตำรวจทำไมทำอย่างนั้นในเมื่อเขาป้องกันทรัพย์สินแล้วก็เขายิงคนร้าย ทำไมไปจับเจ้าของร้าน ทำไมไปจับเจ้าของร้านว่าพยายามฆ่าผู้อื่น นะครับ หลักกฎหมายเป็นอย่างนั้นครับ อย่าว่าแต่เจ้าของร้านทองเลยผมเองเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยผมเข้าไป จับกุมคนร้ายและคนร้ายยิงต่อสู้ผมเนี่ยแล้วผมก็ยิงต่อสู้กับคนร้ายจนคนร้ายเสียชีวิต ตำรวจก็ต้องตั้งข้อกล่าวหาครับเป็นหลักกฎหมายนะครับก็คือตั้งข้อหา คนร้ายก่อน ว่าพยายามพยายามฆ่าเจ้าหน้าที่ตำรวจคือพยายามฆ่าผม นะในขณะปฏิบัติหน้าที่ แต่ตำรวจจะสั่งไม่ฟ้อง เพราะคนร้ายถึงแก่ความตายนะครับ แล้วก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหาผมผมก็ต้องเอาปืนไปมอบให้กับพนักงานสอบสวนเขาก็ต้องพิมพ์มือผมเนี่ยเป็นผู้ต้องหา เป็นผู้ต้องหา ว่าผมเนี่ยฆ่าผู้อื่น โดยอ้างว่าปฏิบัติหน้าที่นะครับ ก็ต้องมาพิจารณารูปสำนวนกันว่าที่ผมทำไปเนี่ยผมทำ พอสมควรแก่เหตุหรือไม่ การจะใช้อาวุธปืนยิงต่อสู้กับคนร้ายหรือว่าอะไรเนี่ยนะครับ ต้องเป็นอันตรายใกล้ถึงแก่ชีวิตและไม่สามารถหลีกหนีได้พ้นและเราทำไปพอสมควรแก่เหตุผมยิงคนร้ายตึ๊บตึ๊บคนร้ายทรุดไปแล้ว ผมไปจ่อซ้ำ กับพื้นถนนอย่างเงี้ยผมก็เกินกว่าเหตุนะครับ ผมก็รู้หลักกฎหมายตรงนี้ดีผมเลยใช้กระสุน ใช้ปืนแรงๆไง ผมใช้จุดสี่สี่แมกนัมไง เวลาจะยิงทีเดียวก็ให้หงายท้องไปเลยมาอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าใช้สามแปดเนี่ยผมต้องล่อมันห้านัดหกนัดอ่ะเดี๋ยวศาลท่านก็มองว่า ผมทำเกินกว่าเหตุ บางทีผมใช้เก้ามมยิงเนี่ยเจ็ดแปดนัดเนี่ยยังไม่สุดเลย เกือบติดคุกเหมือนกันศาลมองว่าผมยิงทารุณโหดร้ายนะครับว่ายิงเกินกว่าเหตุก็เลยเปลี่ยนเป็นสี่สี่แมกนัมสมัยที่ยังไม่เกษียณนะครับก็จะใช้สี่สี่แมกนัมหรือต่ำๆก็สิบเอ็ดมมหรือสามห้าเจ็ดนะฮะ ก็ยินดีกับเจ้าของร้านทองด้วยนะครับผมบอกไปตั้งตั้งนานแล้วตั้งแต่เกิดเหตุใหม่ๆวันสองวันแล้วว่าคุณไม่ต้องห่วงหรอกกระบวนการยุติธรรมเนี่ยให้ความเป็นธรรมคุณได้นะครับและต่อไปเนี่ยกดให้แม่นสุดสี่คนนั่นแหละ มันจะได้ไม่มาปล้นเขาอีกมันมารังแกเราเราทำมาหากินสุจริตนะครับ ปืนที่ดีที่สุดเนี่ย ปืนที่ดีที่สุดเนี่ยที่ชาวบ้านจะมีและใช้ได้เนี่ยคืออาวุธปืนลูกซองห้านัด อาวุธปืนลูกซองห้านัดนะครับ ในสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ย เยอรมันรบกับอเมริกาเนี่ยอเมริกาเนี่ยใช้อาวุธปืนลูกซองห้านัดนะครับสู้กับเยอรมัน เยอรมันนี่โวยวายเลยนะครับ ว่าอเมริกาเนี่ยใช้อาวุธปืนอำนาจร้ายแรง <laughs> ใช้อาวุธปืนอำนาจร้ายแรงไอเยอรมันเขาขว้างระเบิดมานี่ก็อเมริกาเอาปืนลูกซองยิงยันได้หมดนะครับและเข้าไปในสนามเพาะก็กวาดตึ๊บเข้าไปก็สี่คนห้าคนสี่คนห้าคน อันเนี้ย เป็นปืนที่ บ้านเราเนี่ยนายทะเบียนสามารถออกให้กับชาวบ้านได้นะครับซึ่ง ท่านอย่าไปตกใจท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านไม่ได้มาห้ามตรงนี้นะครับคือชาวบ้านเนี่ย หรือข้าราชการเนี่ยยังไปขอกับนายทะเบียนได้นะครับยิ่งเป็นข้าราชการด้วยนะครับเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นอบต.เป็นทหารตำรวจหรือข้าราชการทั่ว ทุกประเภทเนี่ยไปขอกับนายทะเบียนขอซื้อปืนสวัสดิการได้ ยิ่งสวัสดิการราคาถูกเลยลูกซองห้านัดเนี่ยกระบอกแค่เท่าไหร่ หมื่นหกพัน บาทเองแต่ถ้าเป็นชาวบ้านทั่วไปก็จะแพงหน่อยนะ สามหมื่น กว่าบาทแพงกว่ากันเท่าตัวนะฮะ อันเนี้ยก็แนะนำให้ให้ชาวบ้านเนี่ยไปขอได้แต่รู้สึกจะมีระเบียบรัดกุมเข้ามาหน่อยว่า ถ้าใครมีเกินห้ากระบอกให้นายทะเบียนใช้ดุลพินิจอย่างเข้มงวดหน่อย นะครับว่า มีความจำเป็นไหมที่จะต้องให้บางคนนี่เขาเป็นนักกีฬาบางคนก็มีความจำเป็นในวิชาชีพ เช่นสมมติของผมเนี่ยก็ต้องมีทั้งรีวอลเวอร์ ต้องมีทั้งปืน automatic สองกระบอกไปแล้วมีลูกซองสามกระบอกมีไรเฟิล สี่กระบอกมีปืน backup เล็กๆสำหรับพกซ่อนห้ากระบอกเข้าไปแล้วนะครับ แล้วเป็นปืน เป็นปืนที่เพิ่มประสิทธิภาพนะครับเป็นปืนกระสุนลูกดกอีกก็หกและเกินละมาในในอยู่ในดุลพินิจของนายทะเบียนนะครับแต่ว่าท่านรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลท่านสั่งว่า ไม่ให้สั่งนำเข้ามาใหม่ นะครับไม่ให้สั่งนำเข้ามาใหม่คือร้านค้าจะออกปสองเนี่ยปสองคือแบบที่จะ นำอาวุธปืนสั่งนำเข้าประเทศนะ ท่านระงับการออกปสองไปก่อนนะครับส่วนชาวบ้านหรือพวกข้าราชการที่จะไปขอปสาม อันนี้ท่านไม่ได้ห้ามนะครับแต่ที่ท่านห้ามเด็ดขาดคือปสิบสองที่ห้ามพกพาอาวุธปืนเนี่ยนะครับแต่ก็ยังมีข้อยกเว้นให้เว้นแต่เป็นประโยชน์ต่อทางราชการ ไอ้พวกรปภ.ตามธนาคารคุมรถขนเงินหรือว่า พวกที่ไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยงสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ถ้าไปยื่นขอเขาก็มีข้อยกเว้นให้นะครับ แต่ท่านอย่าไปวิตกกังวลนะครับชาวบ้านทั่วไปนะครับ เพราะพวกเราเนี่ยไม่มีปัญญาไปขออยู่แล้ว <laughs> เส้นไม่พอพูดตรงๆว่าเส้นไม่พอ เส้นไม่พอแล้วครับขอยาก นะครับแม้แต่ข้าราชการตำรวจเกษียณแบบผมเนี่ยไปขอเนี่ยก็ยังยากเลย ยากนะครับเว้นแต่ว่าผมเอง ยังทำหน้าที่เป็น คณะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจนะ นะครับเป็นที่ท่านนายกรัฐมนตรีแต่งตั้งและประกาศลงราชกิจจานุเบกษา ถือว่ายังเป็นเจ้าหน้าที่ ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่อีกสี่ปีอีกสี่ปีนะครับ ดีใจกับเจ้าของร้านทองนะครับที่รอดคดีนะครับที่รอดคดีชาวบ้านทั่วไปก็เหมือนกันแบบนี้ครับ และมี บางคดีเจ้าของ บ้านไปโดนเขามาลักของนะฮะมาลักของ พ่อกับลูกก็ ไปดักยิงคนร้าย ก็โดนเจ้าที่ตำรวจจับกุมอีกว่า มันไปลักเครื่องมือทำอะไรก็ไม่รู้เครื่องมือทำซาลาเปาหรือว่าอะไรก็ไม่รู้เอาไปหมดแป้งเปิ้งเอาไปหมดเลยนะครับ อันเนี้ยอันนี้ถือว่าเกินกว่าเหตุครับถือว่าเกินกว่าเหตุเพราะคนร้ายไม่มีอาวุธปืนมาอะไรมาเนี่ยแล้วท่านเอาอาวุธปืนไปยิงถ้าลักษณะนี้ก็ต้องยิงขู่ นะครับยิงขู่แต่ถ้าพลาดพลั้งไปยิงมันตายเข้านะ มันไม่มีอาวุธเนี่ยก็ต้องสงสัยต้องหาอาวุธให้มันละมั้งมาเนี่ยนะ <laughs> จะได้อ้างในรูปสำนวนได้นะครับ
เอฟ ซี ถามว่าเคยถูกจับปืนเถื่อนแล้วสามารถขอปืนถูกกฎหมายได้ไหมครับ
เออ เคยถูกจับมีปืนเถื่อนแล้วปืนผิดมือหรือว่าปืนอะไร
เขาพูดคำว่าปืนเถื่อน
ปืนเถื่อนคือมันมีประวัตินะฮะถ้ามีประวัติเกี่ยวกับอาวุธปืนแล้วจะขอไม่ได้หรอครับ ขอไม่ได้นะฮะ คือเขาเช็คพิมพ์มือเราเดี๋ยวนี้ ปืนไม่ใช่ว่าขอแค่กำนันผู้ใหญ่บ้านเซ็นรับรองหรือว่าหัวหน้าส่วนราชการเซ็นรับรองแล้วก็เราจะไปขอได้นะไม่ใช่ฮะ จะเข้มงวดขึ้นเยอะครับกระทรวงมหาดไทยออกระเบียบเข้มงวดขึ้นเยอะ ท่านต้องไปตรวจสอบประวัติก่อนนะครับว่าท่านเคย ต้องโทษผิดระเบียบไหมต้องโทษจำคุกไหมมีประวัติเคย เคยโดนคดีมาไหม และแถมต้องให้หมอสุขภาพจิตเนี่ยตรวจนะครับต้องไปสอบสองร้อยกว่าข้อ <laughs> และหมอสุขภาพจิตเนี่ยตอบไปตอบมานะเราก็ป่วยจิตอยู่นั่นแหละนะ <laughs> ป่วยจิตอยู่นั่นนะโดนโดนกันอยู่นั่นนะฮะ มา เราเป็นตำรวจอะไรวะเนี่ย อ่านไม่ทันเลยออสไม่อ่านมั้งล่ะ เอฟ ซี
ถ้าป้องกันตัวเกินกว่าเหตุ
เออ
ถ้าป้องกันตัวเกินกว่าเหตุศาลจะลงโทษยังไงครับ
โอ้อยู่ดุลพินิจของศาลเลยครับ ที่จริงเนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ย ผู้หญิงเขายิงปืน automatic เขาตกใจยิงไปแปดนัดนะคนร้ายหัวแตกเละไปเลยศาลท่านอาจจะมองว่าโอ้ผู้หญิงเขาไม่เก่งปืนนะยิงด้วยความตกใจ อันนี้อยู่ที่ดุลพินิจของศาลเลยครับจะลงโทษเท่าไหร่นะฮะมาแต่ถ้าอย่างผมไปยิงเขาหัวเละอย่างนี้ก็ <laughs> ถ้าจะแย่นะฮะถ้าจะแย่นะครับ ผมจะว่าจะพูดเรื่องอะไรนะไม่คือเป็นคนไม่ได้จดไม่ได้จำไง ก็พูดไปเรื่อยนะครับพูดไปเรื่อยขอบคุณ เอฟ ซี ครับ อ่านไม่ทันออสอ่านบ้างดิ ฮะอ่าน
ท่านเรวัชรู้จักตีใหญ่ไหมครับ
ตีใหญ่ตีใหญ่ไอ้ตีใหญ่ที่ว่าโจรนั่นใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมตอนนั้นผมรับราชการตำรวจแล้วตีใหญ่มันตายปีสองห้ามั้ง ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าแล้วก็ผมช่วงนั้นเป็นผมเป็นนายตำรวจแล้วเมื่อปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง แต่ผมยังอยู่ กำลังพลกรมตำรวจอยู่ไง ทำเกี่ยวกับเรื่องสำนวนวิสามัญฆาตกรรม ก็ไม่ได้มีหน้าที่ไปปราบตีใหญ่แล้วครับมาก็อ่านข่าวก็ อยากไปทำงานเหลือเกินแต่ตำรวจเราอย่างนี้ครับ เราจะมีพื้นที่รับผิดชอบกันนะครับพื้นที่รับผิดชอบมันไปก่อเหตุที่ไหนตำรวจที่นั่นก็มีหน้าที่รับผิดชอบในการตามจับนะครับเช่นเหตุมันเกิดเชียงใหม่ตำรวจเชียงใหม่ก็มีหน้าที่รับผิดชอบเหตุไปเกิดนราธิวาสก็ตำรวจนราธิวาสมีหน้าที่รับผิดชอบไม่ใช่เราจะไปเสือกกับเขาได้ทุกคดีนะครับมา เดี๋ยวก็จะถามว่ามามาเสือกอะไรด้วยนะครับก็ไม่ได้ไปปราบไอ้ตีใหญ่แล้วครับแต่ว่ามีท่าน ท่านกิติโชติแสง นิน พลตำรวจโทกิติโชติแสงนินเนี่ยมือปืน ยิงแม่นมากท่านกิติโชติแสงนินมือปืนของกรมตำรวจสมัยนั้นเนี่ย ก็ตามตามปราบตีใหญ่อยู่นะครับพลตำรวจโทสมเกียรติพ่วงทรัพย์ แล้วก็ท่านพลตำรวจเอกภานุพงศ์สิงหลา แล้ว มีเพื่อนผมด้วย พันเอกบรรดลตันทไพบูลย์ที่สื่อมวลชนเรียกว่าให้ฉายาว่ามือปราบตีใหญ่นะครับ พี่บรรดลก็ไปปราบตอนนั้นพี่บรรดลยศสิบตำรวจโทเองมั้งแต่ว่าผมเป็นร้อยร้อยตำรวจโทแล้วนะฮะร้อยตำรวจโท ไม่ได้ไปปราบตีใหญ่นะมันก็โจรคนหนึ่งเท่านั้นเองอะแต่พอมาทำหนังเขียนละครเข้าอะไรเข้าก็ กลายเป็นชื่นชมคนชื่นชมเพราะ ดันไปเอาพระเอกเป็นตีใหญ่ไง นะครับดันเอาพระเอกเป็นตีใหญ่ ผมก็มองว่า ไอ้ภาพยนตร์ประเภทนี้ที่เอาคนร้ายเป็นพระเอกเนี่ย มันจะทำให้เยาวชนเนี่ย หลงผิดแล้วไปเอาเป็นแบบอย่าง นะครับ มันอย่าไปเอาอย่างคนชั่วเลยครับคนชั่วไปรังแกเขาข่มเหงเขาอะไรเขาไปปล้นเขาอย่างเงี้ยผมโดยส่วนตัวผมไม่ศรัทธาไอ้พวกนี้เลยนะ ไม่เคยศรัทธาเลย นะครับ อย่าอย่าไปชื่นชมมันเลยไอ้ตีใหญ่นะฮะมา
ส่วนมากจะสวัสดี
อ่าอีกอันหนึ่งนะครับที่ คนถามผมมาว่าผมคิดยังไงกับเรื่องคุณครู คุณครูอะไรก็ไม่รู้ที่ว่าชื่อครูชัยยศครูสมยศที่ว่าไปโดนปปชชี้มูลแล้วก็ถูกให้ออกจากราชการเนี่ยนะครับ ผมมองว่า กฎหมายเนี่ย เวลา มีคนร้องเรียนเข้าไปเนี่ยเจตนารมณ์ของคนร้องเนี่ยเขาไม่ได้คิดจะลงโทษครูชัยยศอะไรนี่แหละครับเขาอยากจะไล่ผอ.ผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยออกไปเพราะว่าอาหารไม่มีคุณภาพนะครับปปช.ก็เข้าไปไต่สวนเรื่องนี้ พอปปช.เข้าไปไต่สวนเนี่ย ไอ้ทางผู้ถูกกล่าวหาคือคนจัดซื้ออาหารเนี่ยกับท่านผู้อำนวยการเนี่ย ก็หาทางออก ทำใบเสร็จเข้าอะไรเข้า ไอ้สังคมครูบ้านนอกเนี่ย มันจะมีความเกรงอกเกรงใจกัน วัตถุประสงค์ไอ้ครูน้อยเนี่ยมันไม่รู้เรื่องแล้วครับผู้อำนวยการเนี่ยได้เงินมาก็ไปซื้ออาหารให้เด็กนักเรียน ครูน้อยเขาก็เอ้า ตั้งคุณเป็นสามคนนะเป็นกรรมการจัดซื้อหาอาหารนะ อีกสามคนเป็นกรรมการตรวจรับนะ ส่วนใหญ่จริงๆข้อเท็จจริงก็จะเซ็นกันด้วยความเกรงใจ นะครับก็ดูว่าอาหารไปถึงเด็กนักเรียนไหมแต่ผมมองว่าครูคนนี้เขาเป็นคนดีนะ คือเป็นครูที่ได้รางวัลมาแล้วก็สอนอยู่บนดอยอ่ะนะฮะ ผมก็ดูตามข่าวเท่านั้นรายละเอียดผมไม่ทราบนะครับก็ เขาบอกว่าคุณครูเนี่ย ไปเซ็นอาหารเนี่ยไปเซ็นรับอาหารเนี่ยผิดหลักเกณฑ์เพราะว่า อาหารเนี่ยเขาให้เอาผักสดเนี่ยไปส่ง วันละสามมื้อ มื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็น แต่ ข้อเท็จจริงเนี่ยมีการไปส่งผักแค่ วันละมื้อเดียวมั้งมื้อเช้าและคุณครูไปเซ็นรับเข้าปปช.
ท่านอย่าไปด่าปปชเลยไอ้ปปชมันไม่มีทางออกหรอกครับพอไปตรวจสอบอย่างเงี้ยนะครับไปรับรองเอกสารผิดจากข้อเท็จจริงอันเป็นเท็จเนี่ยปปชก็ต้องชี้มูลไปชาวบ้านด่าก็ไม่รู้จะทำยังไง อันนี้คือข้อกฎหมายไงเพราะปปชไม่ใช่ศาลปปชก็เหมือนพนักงานสอบสวนเนี่ยนะฮะมาเนี่ย แต่ว่าเรื่องนี้มันจะผิดจะถูกเนี่ยมันต้องส่งไปให้ศาลท่านตัดสินอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้พอปปชชี้มูลไปเนี่ย ไอ้ประเทศไทยเราเนี่ยก็มองว่าถ้าปปชชี้มูลเนี่ยมีผลผูกพันทุกองค์กรไง เขาก็ส่งไปให้ผู้บังคับบัญชาต้นสังกัดพิจารณา นะครับผู้บังคับบัญชาต้นสังกัดก็พิจารณา ให้คุณครูคนนี้ออกจนกระทั่งคุณครูต้องไปขายโรตีนะครับ ผมเองสงสารคุณครูคนนี้นะครับอายุตั้งห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดแล้วจะเกษียณแล้วเป็นครูที่มีอุดมคติครูนะครับผมจบ ผมเรียนวิไลครูแต่ไม่ได้เป็นครูนะครับผมเนี่ยมีจิตวิญญาณของความเป็นครูสูงนะครับ อยู่กับลูกศิษย์เนี่ย บางทีมันมันสงสารลูกศิษย์นะครับ เราใครที่เป็น เอฟ ซี คุณครูที่ว่ามาเห็นใจคุณครูต้องไปขายโรตีผมว่าเอางี้ที่ครับสงสารเฉยๆไปพิมพ์คอมเมนต์อย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้ประโยชน์แล้วครับ คุณครูชัยยศเปิดบัญชีหน่อยได้ไหม เปิดบัญชีไปนะครับและเรา เอฟ ซี เนี่ยผมด้วย ผมก็เป็น เอฟ ซี คุณครูเห็นใจคุณครูนะครับผมโอนไปช่วยร้อยบาท ถ้ามี เอฟ ซี แสนคนเนี่ยครูชัยยศร้อยบาทเนี่ยครูชัยยศได้เท่าไหร่วะ สิบล้านเออ ก็ออกแม่นไม่ต้องมาเป็นละครูเนี่ย นะ เออ เอฟ ซี ช่วยกันอย่างนั้นสิ ผมเห็นคนเห็นใจครูชัยยศเลยใครมีเงินน้อยก็โอนไปสิบบาทยี่สิบบาทนะครับ อย่าอย่าอย่า อย่าไปสงสารอย่างเดียวเลยนะครับมาเนี่ยและ แฟนชายครูชัยยศเนี่ย อาจจะเป็นเจ้าของโรตีมีแฟรนไชส์ยี่สิบสามสิบสาขาก็ได้ชะตาชีวิตมันกำหนดคุณครูเอ้ยมันเป็นกรรมเก่าเรา เราไม่รู้เรื่องระเบียบการจัดซื้อจัดจ้าง อย่าว่าแต่คุณครูเลยผมเป็นผู้จัดการเนี่ย คนอื่นเขาไม่อยากเกษียณกันนะแต่ผมเนี่ยอยากเกษียณ ผมอยากเกษียณ รอเมื่อไหร่จะวันที่สามสิบกันยาผมโล่งกับไอ้การจัดซื้อจัดจ้าง หนึ่งผมไม่ชำนาญผมไม่ละเอียด เรื่องการจัดซื้อจัดจ้าง ผมจะซื้ออะไรเนี่ยผมก็ให้ search ใน Google เลยว่ามีบริษัทไหนบ้างที่ผลิต อุปกรณ์แบบนี้แล้วผมทำหนังสือเชิญให้เขามาเลย ให้มาประกวดกันให้ฟาดกันต่อหน้าเลย ผมก็รอดปากเหี่ยวปากกามาได้นะแต่คุณครูเนี่ยไม่รู้เขาให้เป็นกรรมการตรวจรับการจ้างเนี่ยและแบบนี้ผมสงสารข้าราชการชั้นผู้น้อยนะ เหมือนกับเป็นพนักงานอบตพนักงานเทศบาล ไอ้ตัวนายกหรือผู้อำนวยการช่าง ไปหัวกับผู้รับเหมาทำถนนแล้วก็ตั้งกรรมการตรวจรับเนี่ย แล้วมันก็ไม่ได้มาตรฐาน พอเขาไปจู้จี้จุกจิกก็จะเล่นงานเขา นะครับ ก็เล่นงานเขาอีกนะฮะ อันนี้เห็นใจพวกข้าราชการอย่างเงี้ย ที่จริง ที่จริงนะ ผมว่าปปชนะ ถ้าเรื่องนี้ปปชที่ ลงไปสอบเรื่องคุณครูชัยยศนะถ้าปปชปปชมีกฎหมายอันหนึ่งที่เห็นว่า ว่าคุณครูเนี่ยให้การเป็นประโยชน์เนี่ยคุณครูก็กันคุณครูเป็นพยานก็ได้ที่จริงคุณครูไม่เพราะว่าเถียรจิตเป็นโจรของคุณครูคงไม่มีแต่ว่าผมเองพูดอะไรมากไม่ได้เนื่องจากว่าไม่รู้รายละเอียดในนี้ไง แต่แต่ที่จริงผมว่าน่าจะกันครูคนนี้เป็น เป็นพยานเพื่อไปมัดตัวผู้อำนวยการ ที่ อาจจะมีผลประโยชน์ได้เงินได้ทองไปหรือคนจัดซื้อนะฮะถ้า ข้อเท็จจริงอ่ะ แต่ไม่รู้บางทีเด็กๆมันไปทำสำนวนกันไงมันก็ว่าไปตามนั้นน่ะนะฮะ เพราะอำนาจการกันเป็นพยานมันก็ต้องมาถึงผู้ใหญ่อะนะครับ นี่เรื่องที่คนถามมานะครับคือเราไม่รู้อะไรเนี่ย ก็อย่าไปวิพากษ์วิจารณ์เดี๋ยวมันจะผิดนะแต่ว่าขอแสดงความ เห็นใจคุณครูด้วยนะครับ คุณครูที่ พอถูกออกแล้วไปขายโรตีก็มีชาวบ้านแห่กันให้กำลังใจมากนะครับก็ ฝาก เอฟ ซี คุณครูนะครับที่เห็นใจนะฮะถ้าพอมีกำลังทรัพย์ก็โอนเงินไปให้คนละห้าสิบบาทยี่สิบบาทร้อยบาทไปให้คุณครูนะนะเป็นทุนในการดำเนินชีวิตนะครับ ศาลปกครองก็อาจจะเมตตาคุณครูก็ได้นะครับมา จะกลับเข้ารับราชการก็คงจะไม่ได้แล้วคุณครูเอ้ย แม่งกว่าจะจบเรื่องก็เกษียณไปแล้ว เนี่ยแหละ นะ มันเป็นวิบากกรรมอะนะคุณครูเจอหน้าทักทายกันนะ เจอหน้าทักทายกันผมขึ้นไปจะไปอุดหนุนโรตีคุณครูนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ให้กำลังใจให้ดอกกุหลาบให้หัวใจมานะครับ
ทำไมวันอังคารไม่ไปออกโหนกระแสคะ เอฟ ซี ถาม
ฮะ
เอฟ ซี ถามว่าทำไมวันอังคารไม่ไปออกโหนกระแส
ก็ ก็ป่วยจะเอาโควิดไปติดเขาหรือไงเล่าโอ้ พอมันเริ่มมีอาการป่วยก็ไม่ได้ไปแล้วครับเพราะว่าจะไปแล้วก็ มัน มันไม่ได้ เดี๋ยวต้องมีความรับผิดชอบกับสังคมอะถ้ารู้ว่าเราเป็นกลุ่มเสี่ยงหรือว่าอะไรเนี่ยก็ต้อง save ตัวเองนะฮะต้อง save ตัวเอง นะครับก็เลยไม่ได้ไปออกโหนกระแส ฮะอะไรนะ คือไม่ไม่ได้ไปเพราะว่าก็นัดกันแล้วนะครับคุณนกก็นัดมาแล้วนะฮะ ว่าไปออกโหนกระแส ก็ไม่ได้ไป ปกติถ้านัดใครแล้วผมจะเป็นไปตามนัดนะฮะมา